สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้เรามา รับชมความมันอยู่ที่นะครับบ้านแนงมุดตำบลแนงมุดครับอำเภอ กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับ ทีมงานกำลังย้ายบ่อครับ โอ้โห ฝุ่นตลบอบอวนออกมาเลยครับ รถแบ็คโฮครับกำลังเดินออกมา ส่วนรถเทรลเลอร์ครับ มาจอดรออยู่ข้างนอกแล้ว รถเทรลเลอร์ ย้ายไปไหนครับ ตั้งโมครับ บ่ โหมาไม่ทันเลย <laughs> ฝั่งนี้ครับมีบรรทุกดินออกมาด้วยครับ ไปแล้ว โอ้โหรถหล่อๆทั้งนั้นเลย หล่อๆทั้งนั้นครับ ฝั่งนี้จะมีดินออกมาด้วยครับ มีดินออกมาคันละเที่ยว คันนี้ว่างครับคันนี้ไม่มีครับ มีแต่รถใหม่ๆเลยครับ มีรถน้ำด้วย รถน้ำไม่ให้ฝุ่นครับ กอการช่าง ป๋าหำ ทีมงานป๋าหำแล้วกันครับ ผมเรียกทีมงานนี้ว่าทีมงานป๋าหำ กำลังจะย้ายบ่อครับ มาไม่ทันเลย รถแบ็คโฮโคมาสุ รุ่นไหนผมไม่รู้ รู้แต่ว่า เห็นเห็นท่าแล้วท่าจะมันครับ โอ้โห ฝุ่นตลบอบอวนครับ รถคันนี้ครับ คุ้นๆต่อจากโอ มะยมหวานคลาสสิกแน่นอนเลยรถคันนี้ มาดูการขึ้นเทรลเลอร์แบบ โหดๆกันครับ สวัสดีครับ นี่เสียฟุก โอ้มันไปฝั่ง ไปฝั่งขวามือของเราเนี่ย เยอะเกินไปครับ อันตรายอันตราย เสียฟุก โอ้โห <laughs> ตกใจหมดเลยครับ บิดตัวมาทีนี้ หวาดเสียวหวาดเสียว
เอ้า อยู่สภาพนี้วะ
ไฟหักบ่ ไฟหัก ย้ายไปไหนแถวฟุก
ซอยสิบแปดครับตรงนี้แหละ
ซอยสิบแปด
ครับ
มันมีกี่ซอยแนงมุดเนี่ย
จน โอ้นับมาตั้งแต่นิคมอ่ะ
<laughs>
เท่าที่เห็นเห็นกับซอยยี่สิบสองอ่ะครับ
อ๋อ ไปแล้วครับ
คามิโน่ เอ๊ะเลยวะ เปล่าคือ พี่โน่อยู่ไหน นี่พี่ขับมาจอดนี่แหละ
ตามไปครับหกล้อเยอะจังเลย
เก้าคันครับ
เท่าไหร่นะ
มาไม่เต็มเก้าคัน
เก้าคัน
ถ้ามาเต็มทีมสักแคปตักด้วยครับ สิบกว่า
ทีมงานอะไรชื่อทีมงานอะไร
กอกันยางครับ ป๋าหำนู่นพ่ออยู่ข้างในนู่น
ป๋าหามอยู่โน่นบ่
ครับ
ตามไปครับ เสียฟุกบอกทั้งหมดเก้าคัน โอ้โห
ไม่มาไม่มาไม่มาสองสามคัน ถ้ามาก่อน เก็บสองคัน
นี่ยังมาไม่ครบใช่ไหมนี่ เมกาสีฟ้า
พอเขาขยายอีกเมตรนึงเขาว่าจะเอาไปถมบ้านเจ้าของก็เลย
ฮะ
ง่าย
อ๋อ ดินหมดพอดีว่างั้น
ครับ
ไปเทไหนกันเนี่ย
เทวัดครับสองพันเที่ยว
ปาด
สองน่าจะสองกว่าด้วยเลย
ทำบุญบ่อยได้ได้งานวัดเลยตัวนี้
<laughs> งาน วิ่งมา สิบกว่าวันแล้วครับ
สิบกว่าวัน
เก็บ ทีแรกหกร้อยแล้วนี่เอาเพิ่มอีกสองพัน แล้วก็ในบ้านอีกห้าร้อยกว่าเที่ยวมัน มันก็เลย
ปาด มีแต่งานแปลงใหญ่ๆเลยตัวนี้
ครับ
โอ้หมานหมานหมาน
เป็นตะคือยุคเปิดฤดูกาลแบบนี้
เปิดฤดูกาลได้ดีมากเปิดฤดูกาลมากี่วันแล้วนี่
สิบกว่าวันแล้วครับ
สิบกว่าวัน
ครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะตามเสี่ยฟุกไป ที่บ่อใหม่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อใหม่แล้วกัน
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามไว้ครับสวัสดีครับ